ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐภัทร วัชราภรณ์นะครับ มาจากคณะสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรมภายในครับ อยู่ชั้นปีที่ ห้า ครับผม ผลงานที่ผมนำมาเสนอนะครับ ก็จะเป็นผลงานที่ collab กับมหาวิทยาลัยทางสิงคโปร์นะครับ นาฟา แล้วก็จะมีแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นครอบครัวนะครับเอ่อแล้วก็โลกในอนาคตที่จะมีการใช้สอยพื้นที่ในเอ่อในบ้านมากขึ้น โดยที่ฟังก์ชันของโซฟาก็คือจะสามารถเชื่อมต่อกันได้เป็นชิ้น modular นะครับทำให้ตัวเฟอร์นิเจอร์สามารถเข้ากับพื้นที่และ space ในบ้านได้ครับ ก็นำความรู้ที่เรียนมานะครับไปประยุกต์ในด้านของการทำงานนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเอ่อเป็นฟรีแลนซ์ทำงานอยู่ก็ได้นำประสบการณ์ที่เรียนมาคุยบางครั้งก็ได้คุยกับลูกค้าหรือว่าคุยกับคนที่ขาย material คุยกับคนที่ขายผ้าแล้วก็เอ่อได้ consult กับเอ่อกลุ่มลูกค้าเพื่อให้เข้าถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการครับ ก็ฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่นะครับที่สนใจในสาขาวิชาด้านออกแบบภายในก็อยากให้ลองกันเข้ามาดูครับที่มหาวิทยาลัยเรามีอุปกรณ์มีบุคลากรเพียบพร้อมแล้วก็มีหลักสูตรที่ไม่เหมือนมหาวิทยาลัยอื่นครับผม